อ่าโอเค สวัสดีทุกคนนะฮะ คลิปนี้เราอยู่กับเกม Minecraft พี อี นะฮะ คืออันนี้ผมไปซื้อมานะฮะ ไปซื้อมาจริงๆนะ แต่ว่ามันจะไม่เขียนซื้อแล้วหรอก โทรศัพท์ผมเป็นมือถือสเปคกลางๆนะ อ่า ผมจะมาเล่น อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะฮะ ไปเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ โอเค ผมเพิ่งโหลดมาไง มันก็เลยยังไม่ไอ้นี่เท่าไหร่นะฮะ ยำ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  You can get up this fast. อ่ะ โอเคฮะ ผมเข้ามาแล้วนะฮะ ผมรู้นะฮะว่าทุกคนเกลียดไอ้วงกลมนี้ ทำตามผมนะฮะ กดตรงนี้ ข้างบนตรงนี้นะฮะ ตรงรูปสองขีดอะเนี่ย ปุ๊บ อ่ะ มันก็กดไปที่ setting นะฮะ ก็รอ ก็รอ อ่ะ เนี่ย มันจะได้ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ให้กดไปที่ touch ก็จะขึ้นอย่างนี้ อ่ะ มันก็จะได้อย่างนี้นะฮะ โอเค มา เรามาเริ่มทำเกม Minecraft เวอร์ชันนี้กันเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวภาคนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นไปไกลๆให้ทุกคนดูเลยละกันนะ เมื่อกี้ผมนั่งเล่นฟีฟ่าอยู่เน็ตหมด โอ้โห สุดยอดไฟดับเลย ตอนเช้าอีกต่างหาก โอ้ โชคดีนะ โชคดีมากเลยนะครับเนี่ย โชคดีที่ว่า นี่ผมอยู่บนเกาะป่าวะเนี่ย ไม่มั้งทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรา อ่ะ มา ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วครับ ปึ๊บ ก็สติ๊กมา ปึ๊บ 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 โอเคนะ ได้ละ แค่นี้แหละนะ โอเค เดี๋ยวผมวางตัวครับก่อน อ๋อ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมเอาอันนี้มา ปึ๊บ เอาดาบมา ปึ๊บ อ่ะ เชด ไอ้นี่ไม่พอว่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว เบบี้ โอเบบี้ โอเคครับ ผมได้นี่มา ก็ มันก็เหมือนปกติของทุกคนนะฮะ ที่ทุกคนชอบเล่น Minecraft นั่นแหละนะ โอ้ ถุย อย่านะ อย่านะนะ นี่แหละฮะ ก็เป็น Minecraft เวอร์ชัน เวอร์ชันใหม่นะ ที่เขาบอกว่าไอ้นี่มานะ อันนี้จะเป็น เอ่อ อี พี แรกนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำ อี พี ต่อไป และ อี พี ต่อไป แล้วก็ อี พี ต่อไปด้วย อันนี้ผมมาหาที่เงียบๆเล่นแล้วนะ ถ้าได้ยินเสียงนี่ต้องขออภัยด้วยนะ ผมดู เอ่อ เอ่อ คนในบ้านผมดูไอ้นี่อยู่ไง ไอ้โหนกระแสนะ โหนกระแสนะ หลังจากข่าวเที่ยงอะนะ ช่องสามนะ จอเล็กไหมทุกคน โอเค เดี๋ยวผมคาบไม้ปึ๊บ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  แล้วก็สติ๊ก ปึ๊บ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  โอเคฮะ ไป เดี๋ยวเราไปขุดหินขุดถ่านกันดีกว่าฮะ ไปกันไปกัน เดี๋ยวผมขอใช้เวลาเดินตรงนู้นก่อนแล้วกันนะ ระหว่างนี้ เออเดี๋ยวผมหยุดเวลาก่อนนะ เออ กว่าจะถึง โคตรไกลเลย ผมไปเดินอ้อมอ่ะ ผมนึกว่ามันมามาทางเนี้ยแต่ผมไปเดินอ้อมภูเขาตรงนู้นอ่ะ โอ้โห โคตรไกลพระเจ้าช่วย โชคดีมีอาหารนะฮะ ขึ้นไม่ได้เดี๋ยว ฮึบ นะ อ้าว ขึ้นไม่ได้ โอเค นี่ตรงนี้มีถ่านนะฮะ เพิ่งเห็นเมื่อกี้ ฮัลโหล ขุดมา ขุดมาเยอะๆเลยจะได้เอาไปทำทอชนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปหาทำเลสร้างบ้านด้วยนะ ผมจะพยายามนะฮะ เพื่อกำลังใจ ทุกคน จะต้องกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นั่นไงเจออิฐแล้ว cobblestone ใช่ไหมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร จริงๆเกราะ เออไม่ อุ้ยเยอะจังวะ โคตรเยอะเลยทุกคน คนอีกสี่ก้อนเหรอ อีกสองก้อน จะพังแล้วเนี่ย โอเคฮะ ได้ละ เออ ตรงนี้มีอิฐใช่ไหมครับ ผมเอาฟาร์มตรงนี้แล้วกันนะ ขุดมา ปุ๊บ ขุดมาเยอะๆเลยฮะ จะได้ทำอะไรพวกนั้นได้ นะ อันนี้ผมยังไม่ได้ลง mod skin อะไรพวกนั้นนะ แต่ผมขออนุญาตใช้เป็น skin สตีฟธรรมดาก่อนแล้วกันนะ อนาคตนะฮะ ผมเอาไอ้พวกนี้มาเยอะๆเลยแล้วกัน พอขุดไอ้พวกนี้ได้แล้วนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจำชื่อมันไม่ได้ แต่ผมขุดมาเยอะเลยแล้วกัน ฟาร์มของตรงนี้ก่อน พวก item อะไรพวกนี้นะ ซื้อมาสดๆเลยนะเกมเนี้ยทุกคน เออ ลิงก์เกมนี้อาจจะไม่มีนะฮะ เพราะว่า เอื้อ เฮ้ย เก็บ stick นะฮะ เอ้า ไปไหนแล้ว ได้แล้วดีกว่า โอเคฮะ เดี๋ยว นี่ เสร็จแล้วเราก็จะได้อะไรพวกนี้นะ เดี๋ยว อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้หินมานะ เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะ ผมไม่ได้เอามาไม่ใช่เหรอ โอเค เออ อันเนี้ยนะ เขาเรียกว่า cobblestone นะ แต่หินปกติอ่ะ มันใช้ เดี๋ยว รวมกันโอเค อ่ะเรามา craft กันเลยดีกว่านะฮะผมจะ craft เป็นเอ่อ เอ่อเอาอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ อะไรที่มันสำคัญก็เอามาก่อนนะฮะ torch เยอะๆเลยเพราะว่ามันสำคัญมากนะ โอเคแค่นั้นแหละ ไอ้ที่เหลือๆเดี๋ยวผมก็จะเอาไว้ใช้นั่นแหละนะ เช่นดาบอะไรพวกนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมหาทำเลสร้างบ้านเจอแล้วละกันนะฮะเดี๋ยวผมจะไปตัดไม้เพิ่มด้วยโอเค อ่าเดี๋ยวผมตัดไปก่อนนะ โอเคฮะทุกคนผมเจอทำเลสร้างบ้านแล้วนะแต่ว่า เดี๋ยวผมต้องทำที่นอนแล้วมันจะมืดแล้วเนี่ย เอาตายตาย โอเคฮะน่าจะแถวนี้แหละนะ ตรงนี้แล้วกันนะ โอเคผมครับเตียงยังไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ ยังไม่ได้ฮะยังไม่ได้เดี๋ยวงั้น งั้นเดี๋ยวคืนนี้เราพักกันที่นี่ก่อนแล้วกันนะเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยซอมบี้ถือดาบ ดาบเหล็กด้วยทุกคนมาเรามาเอาดาบเหล็กกัน เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวมันถือดาบเหล็กเดี๋ยวนี่ ดาบเหล็กฉันดาบเหล็กฉันขอฉันขอฉันขอ ดอกไหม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 ฮะดอกไหมดอกไหม เอ้าไม่ดอกว่ะ โถเว้ย เฮ้ยแล้วผมเปิดโหมดอะไรวะเนี่ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยอุ้ย เยอะจังวะทุกคน เฮ้ยโคตรเยอะเลยเดี๋ยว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 มันเยอะอย่างงี้ อ้า โอ้ยแมงมุมก็มีว่ะเฮ้ยเอาแมงมุมมาทำ ไม่เจอ creeper ก็บุญแล้วว่ะทุกคนนี่ผมไม่ได้เปิดโหมด hard ไว้ใช่ไหมเนี่ย เออว่ะสามรุมหนึ่งเหรอ นี่ผมเปิดโหมด hard ป่ะ มันเยอะจังวะ ผมเปิดโหมด survival เอ้ยผมเปิดโหมดเออธรรมดาป่ะ มันเยอะอย่างเงี้ย ไม่มีสเกลก็บุญแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เยอะจังอะ ตาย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 เยอะมากเยอะมากเยอะมากข้างหลังมีไหมเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวตายเป็นเรื่องกันนะเนี่ยเอ้ยมีมันฝรั่งว่ะมีมันฝรั่งเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องวิ่งต้องวิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวมัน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 เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเจะโอ้ยเกือบโดนนี่นี่นะแกมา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 โอ้ยบนโทรศัพท์มันเล่นยากมากเลยทุกคน มันไม่ได้เหมือนบนคอมนี่ เออ ทุกคน โอ้ creeper มันเห็นผมปะวะ ไม่มี creeper ด้วย เฮ้ยเสียว งั้นเราไปบวกกับมันเลยดีกว่า มา มา วิ่ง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 โอ้บ้าเอ้ยไอ้แมงมุมบ้า อืมอยากตายใช่ไหมอยากตายอ้าวอ้าว อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่าอย่ามายุ่งนี่แน่ เฮ้ย นะแป๊บนึง มืดมากมืดมากเดี๋ยวผมหาทำเลสร้างบ้านก่อนดีในอาณาเขตผมตรงนี้
ผ่านทางรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงศ์พุทธกูล ประธานบริหารหลักสูตรอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตนะฮะ
ไอเนี่ยมันดีอย่างนี้แหละเนี่ยมัน
วิทยากรแรงบันดาลใจนะครับ
โอ้ย ไม่รู้แหละผมทำบ้านแล้วกันนะ โอ้โหน่ากลัวมากเลยทุกคนผมกลัวตายไม่ใช่อะไรนะ กลัวตายสิไม่ใช่อะไรเนี่ยตอนเนี้ย ดูรอบๆไม่มีใช่ไหม
ว่าปัจจุบัน
เดี๋ยวผมเคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อน
ของคนที่
เคลียร์ให้หมด
ฆ่าตัวตายมันไต่เพดานสูงขึ้นเรียกว่า ในเดือนเมษายนเนี่ยนะฮะ เปอร์เซ็นต์ที่เขา
ผมแยกเอาไว้ใช้แล้วก็แยกเอาไว้นี่ด้วยแหละนะ
เทียบเท่ากับคนที่
วางอ่าเดี๋ยวผมจะวางเป็นสี่บล็อกนะฮะอ่ะ
ใช่ไหม
ตรงนี้เอา
สำรวจอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับรู้สึกหัวหน้าคณะวิจัยเนี่ย
ไม่สีเปล่าหนึ่ง
อยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับท่านมีการ
เกินมาอันหนึ่งว่ะอันนี้แน่
ผู้เสียชีวิตจากโควิดเนี่ย ระหว่างวันที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดเมษายน
ผมแนะนำให้สร้างบ้านแบบนี้นะทุกคนนี่อย่างเงี้ยแบบกลมๆนะมันจะไอ้นี่กว่านะมันจะดูดีกว่า
ผู้ที่ฆ่าตัวตายนะครับตั้งแต่ระหว่าง
เอาเป็นประตูเดียวแล้วกันนะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบประตู สองประตูมัน
เดียวกันสามสิบแปดคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามองใน
เนาะ จริงไหม
คนที่มีการฆ่าตัวตายพบว่าเสียชีวิตจริงๆเนี่ย
ผมกลัวว่ะทุกคนตอนนี้
แปดคนนะ
ตรงนู้นกี่บล็อกวะสามบล็อกอ่ะตรงนี้ก็สามบล็อกฮะ What the fucking
ถึงแม้จะบอกว่าสิบคนเนี่ยรอดชีวิตนะครับ
โอเคมันเก็บให้เองหรอมั้ง ไม่
การที่เราต้องทำควบคู่กันไปนอกเหนือจากการบอกว่า
ปึ๊บ ปึ๊บ
ล็อกดาวน์
ผมเคยเล่น Minecraft ไปแล้วนะรู้สึกเอ้ยไม่ใช่ดิ
ร้านนี้
ใช่สิผมเคยเล่นไปแล้วนะ
สุขภาพจิตของคน
หนึ่งสองสามโอ้โหเอาเลยมาเยอะมากเลยอะ อ่ะสักหน่อยก็ได้ว่าไม่เป็นไร เปลืองไม้สุดๆเลยฮะเนี่ยตอนเนี้ย
ปากท้องหรือว่าคนที่ มีภาวะเครียด
โคตรเปลืองไม้เลยตอนนี้ทุกคน
ก็บอกว่า
เปลืองมากเปลืองมาก
เศรษฐกิจตกต่ำ
เฮ้ยผมเห็น
หรือสังคมมีการเปลี่ยน
ผมเห็นผมเห็น ไปเลยนะแกออกไปจากบ้านฉันออกไปออกไปออกไปโอ๊ย มันฆ่าผมนี่
ข้อมูลตรงนี้ก็สอดคล้อง
จริงๆสองประตูก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าจะได้วิ่งเข้าบ้านทันนะฮะ
ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ก็คนโทรเข้ามาปรึกษา
มามามาเลยเดี๋ยวผมจะทำอาณาเขตก่อนนะฮะตรงนี้
ในเดือนนี้ก็เช่นกันมีแนวโน้มว่าเพิ่ม
ปึ๊บ เพื่อความสว่างนะฮะ จริงๆพื้นคุณไม่จำเป็นก็ปูก็ได้แต่สำหรับผมคือโอ๊ย
ดูมาตรการเยียวยารักษาคน
อ่ะเชดตายแน่เลยทุกคนเดี๋ยวผมวิ่งกันแล้ว
ปัญหาสุขภาพจิตความเครียด
ไม่โดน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 ตาย เอาไม่ตายไอ้บ้าโอ้ย ไอ้สเกลไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยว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 ผมทำป้องประกัน ป้องประกันป้องประกันเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
ที่เริ่มผ่อน
อืม
ได้เราควรจะต้องมาพิจารณาเป็นรายพื้นที่ ในราย
อุ้ยเฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะทุกคนมันมาว่ะผมตายแน่แล้วผมตายแล้วผมตายผมตายผมตายว้าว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 
ข้อเสนอคือว่าไม่